K-Life on Air สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ กลับมาในฐานะของแม่บ้านยาจก นี่ วันนี้ก็จะออกมารีวิว มาเรียกว่ารีวิวได้ไหม กินให้ดูก็แล้วกันนะคะ พร้อมกับเมาท์ชีวิตแต่งงานไปด้วยเนาะ ก็คือแขกเนี่ยไปสั่ง ลูกพรุนดิบมาเนาะ ลูกพรุนดิบก็คือเขาเรียกอะไรดีอ่ะ ก็มันยังไม่สุกอะเนาะ เราเป็นคนไทยที่แบบชอบของเปรี้ยวอยู่นะคะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะ สั่งมะม่วงมากินมันแพงมากๆอ่ะ อืม พอดีแขกก็ไปเจอเพจหนึ่งที่ เป็นแบบสะใภ้ ชาวอีสานท่านหนึ่งนะคะ มาทำสวนเน่ อยู่ที่จังหวัดนากาโนะนั่นเองนะคะ แล้วแขกก็ปะกับสิ่งนี้เข้าพอดีนะคะ พี่เขาก็แนะนำมาว่าเออมันเลิศนะคะ เออเดี๋ยวมาลองกินกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งแบบแจ่วต่างๆนะคะ ทั้งแจ่วปลาร้าเอ่ยนะคะ ทั้งแบบว่าเป็นพริกเกลือเอ่ยแขกก็ เตรียมมาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> นะคะ เนื่องจากมันมีกลิ่นนะคะ เราแพ็คไว้อย่างดีนะ ไม่งั้นแล้วก็นะคะ ชีวิต การแต่งงานของแขกนั้นก็จะ ล่มสลาย <laughs> ด้วย ปลาร้าที่อยู่ในกล่องนี้นั่นเองนะ มันยากอยู่เนาะชีวิตหลังแต่งงานอะคือเขาเรียกว่าอะไรดีอะ สิ่งแรกที่ แขกอะเจอเลยคือเรื่องของอาหารการกินอะเขากับเรากินไม่เหมือนกันนะคะ อันนั้นก็ยังพอทำใจพอที่จะเข้าใจแต่ว่ามันก็เขาเรียกอะไรพอเรามาเจอจริงๆอะ มันก็แอบแบบอยู่เหมือนกันนะเออเพราะว่าเขาก็ จมูกไวอะสิ่งที่เขาไม่ได้กินน่ะเขาจะได้กิน ทันทีนะคะอืมถึงแม้จะเป็นคนญี่ปุ่นที่เคยอาศัยอยู่ในประเทศไทยก็ตามนะคะแต่ไม่ได้กินส้มตำและไม่ได้ชินกับกลิ่นปลาร้านะคะ ก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเขาคงจะชินและเขาอาจจะมานั่งกินเป็นเพื่อนเราในสักวันหนึ่งแต่คิดว่าตอนนี้ ยังคงไม่สะดวก <laughs> อืม นั่นแหละค่ะ ก็เป็นกิจกรรมหลังจากทำความสะอาดต่างๆแล้วนะคะแล้วก็มานั่งพักแล้วก็กินสิ่งเหล่านี้เพื่อเพิ่มความสุข ให้กับชีวิต แม่บ้านและ เติมพลังใจให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ ก็คือหลังจากที่แขกเนี่ย เขาเรียกอะไรดีอะหลังจากที่เราลาออกมาเนาะเราก็ แต่งงานค่ะ พอแต่งงานเสร็จเรียบร้อยเราก็ ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดคุมาโมโตะเลยนะคะแล้วก็ เรื่องของวีซ่าของแขกเองนะคะตอนนี้ก็ยังเป็นแบบว่าโคคุไซเกียวมุวีซ่าอยู่นะคะ อือฮึ แต่ เขาเรียกอะไรดีอะถ้าเกิดว่าเราทำงานไม่ตรงสายกับวีซ่าของเรามันจะถูกจับใช่ไหมเออ <laughs> เราไม่สามารถที่จะทำงานได้นะคะยกเว้นแต่ว่าเราจะทำงานบริษัทหรือว่าเราจะทำงานแบบเป็นล่ามอะไรเงี้ยเราถึงจะทำได้นะอืม แต่ก็คืออย่างที่ว่าแหละค่ะแขกย้ายมาอยู่บ้านนอกงานที่เราคิดว่ามันจะง่ายอ่ะเหมือนตอนที่เราอาศัยอยู่ที่โอซาก้าแล้วเรารู้สึกว่าเราหางานง่ายมากๆอะไรเงี้ย มันไม่ง่ายเลยเวลาที่เราแบบออกมาอยู่แบบบ้านนอกแบบนี้แล้วนะคะ น่ากลัวไหมคะการใช้มีดของแขก นี่นะ ตอนแรกมามันก็เป็นสีเขียวนะคะ แต่พอมันอยู่ในตู้เย็นมันก็จะกลายเป็นสีนี้นะคะ อืม เห็นไหมเออ มันกลายเป็นสีนี้นะ แต่แบบความชุ่มฉ่ำของมันก็ยังอยู่ มันไม่ได้เหี่ยวเลยอะ่ะ อืม นะคะ แล้วก็แบบจิ้มกับน้ำปลาร้าเลยนะคะ แขกก็ไม่อยากซูมอินให้เห็นสักเท่าไหร่ เออ มันก็เลิศ มันก็อะไรนะคะ หืม ดี คือดี แขกไม่ได้อวยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบของเปรี้ยวแล้ว อืม ชอบเปรี้ยวแบบมากๆ เปรี้ยวแบบเข็ดฟัน ลูกพรุนดิบอาจจะไม่ใช่ทาง เพราะลูกพรุนดิบอะสำหรับแขกแขกรู้สึกว่า หลังจากประสบการณ์กินมานะก่อนที่เราจะมานั่งคลิปนี้นะคะ นั่งทำคลิปนี้แขกลองกินไปแล้วตอนกลางคืน เมื่อคืนนี้เพราะแขกอดใจไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบช่วงชิง เวลาที่สามีไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือว่านอนแล้วแบบนี้นะคะ แล้วก็กินของอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือมันเป็นแบบเปรี้ยว เปรี้ยวฉ่ำอะเปรี้ยวละมุนนะคะ ก็คือไม่ใช่เปรี้ยวปี๊ดเหมือนแบบมะม่วง เปรี้ยวเข็ดฟันบ้านเราอะอืม ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบเปรี้ยวมากๆอะสายพรุนอาจจะไม่ไม่ใช่ทางออกอะนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบกินเปรี้ยวได้เรื่อยๆ เปรี้ยวแบบ ไม่อยากวิ่งเข้าห้องน้ำอะอันนี้แขกแนะนำเลย เพราะว่ามันไม่ได้ท้องเสียหลังจากนั้นนะคะ อืม แต่ถ้าเกิดว่าเราจะท้องเสียอาจจะท้องเสียเพราะความเผ็ดที่เรากินนะคะ เออ ใช่ อร่อย อืม หลังจากแต่งงานมาแล้วเนาะ สิ่งหนึ่งที่แขกคิดถึงมากๆ คือชีวิตการทำงาน แขกอยากรีบๆกลับไปทำงานเร็วๆจังเลยนะคะ แต่แขกก็ต้องแบบว่ารอยื่นวีซ่า <laughs> ให้เสร็จนะคะ เพราะว่าแขกเพิ่งทำเรื่องยื่นทำพาสปอร์ตไปนะคะ ก็ต้องรอถึงกลางเดือนแปดเลย ก็คือเดือนหน้าเนาะ ยังอีกนานนะคะ พอได้พาสปอร์ตมาแล้วเราก็เอาพาสปอร์ตตัวนั้นเนี่ย ไปยื่นขอวีซ่าคู่สมรสนั่นเองค่ะ เออเป็นยังไงคะ เปลี่ยนสถานะไปแล้วนะคะ จากเด็กเสิร์ฟในวันนั้นนะคะ กลายเป็นแม่บ้านในวันนี้นะคะ แต่ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่แขกก็จะกลับไปทำงานทันทีนะคะ แขกบอกเลยนะ คนที่เคยทำงานมาก่อนก็อยู่เฉยๆไม่ได้หรอกเอาจริง ถึงแม้แบบการอยู่บ้านมันก็จะมีอะไรให้แบบยุ่งยากวุ่นวายอยู่ แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า เรายังอยากแบ่งเวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกแบบนี้นะคะ อืม อันนี้คือสิ่งที่แขกแบบรู้สึกได้เลยนะ อืม เรารู้สึกเสียใจไหมที่เราแบบแต่งงานมาอะไรเงี้ย ตอนแรกเราก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ กับการใช้ชีวิตอยู่ที่ญี่ปุ่น ร่วมกันกับคนรัก อ่ะนะ ฟังดูแบบโรแมนติกเนาะ เราจะได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังเดียวกันแล้วเนี่ย แต่พออยู่ด้วยกันจริงๆมันคือแบบการใช้ชีวิตแบบทั่วไปที่ธรรมดามากๆนะคะ อืม แล้วก็ก็อย่างที่ทราบกันเนาะ คนญี่ปุ่นเวลาที่เขาไปทำงานเขาก็ทำงานแต่เช้ายันเย็น บางวันก็แบบมี โอ ที นะคะ ช่วงระยะเวลาที่มันแบบ สำคัญสำหรับเราจริงๆเนี่ยก็คือ ช่วงเวลาที่เขากลับมา แล้วก็เคลียร์ทุกอย่างนั่งกินข้าว นั่งเม้าท์มอย นั่งดูทีวีด้วยกัน อันนั้นคือ golden time นะ ในแต่ละวัน ถ้าเกิดว่าไม่รวมวันเสาร์อาทิตย์เรามี golden time แค่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ อืม ที่สามารถแบบว่าคุยสนุกร่วมกันได้แบบนี้ ใช่ อยู่ตรงนี้ก็เหงาเหมือนกันนะคะ เอาจริง เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะจริงอยู่ที่ว่าแขกทำเพจด้วย ทำ YouTube ด้วยแบบนี้นะคะ แต่ว่าเขาเรียกอะไร คนที่เราสามารถคุยด้วยได้ มันก็มีไม่ได้กี่คนนะ อืม แล้วก็คนไทยที่อยู่ในคุมาโมโตะก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แล้วอีกอย่างเนี้ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราไม่ได้ทำงานด้วย เราจะเอาเงินของเราเนี่ยออกมาใช้ อย่างสุรุ่ยสุร่าย เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้แล้วจริงๆค่ะ อืม ดี ใช่ ดีมากค่ะ ใช่ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขนะคะ เช่นการกิน แบบนี้นะคะ ก็กินมันไปเถอะค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์เราก็ต้องทำงาน <laughs> แขกก็เช่นกันนะคะ อืม รอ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 นะคะ ให้แบบพาสปอร์ตเสร็จ แล้วก็จะได้ไปยื่นวีซ่าสักที อืม นั่นแหละค่ะ สำหรับแบบเพื่อนๆที่สนใจ ไปเลย แขกไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เขานะคะ แต่แขกรู้สึกว่ามันดี มันเป็นความเปรี้ยวที่ละมุนดีนะคะ ไปลองดูก็แล้วกัน อืม อืม ตำก็ได้ กินกับพริกเกลือก็ได้ แบบพี่ๆที่เขา ออกมาอยู่ต่างประเทศแล้วอะ เขาคงเคยกินไปแล้วหลายร้อยครั้งนะคะ แต่ว่าแขกอะ อันเนี้ยแบบเป็นครั้งแรกของแขกเลย ก็คือหลังจากที่ย้ายมาอยู่คุมาโมโตะนะ แล้วหาของเปรี้ยวไม่ได้ นะคะ สั่งออนไลน์ก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่มะม่วงโลนึงก็แพงมากนะคะ รวมค่าส่งอีกนะคะ แถม ส่งมาที่คุมาโมโตะด้วยนะคะ อืม สำหรับค่าส่งครั้งนี้ของแขกเนี่ยมันจะตกค่าส่งอย่างเดียวนะคะ ประมาณ เก้าร้อยสิบ เยน อือหือ เก้าร้อยสิบ เยนบวกกับ ค่าของนะคะ ค่าของที่ส่งมาเนี่ย พี่เขาคิดให้แขกโลละ สี่ร้อย เยนเองนะ ก็คือรวมแล้วก็ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เยน ฟังดูแพงใช่ไหมคะ แต่ว่าของที่พี่เขาแถมมาเนี่ยคือรวมๆกันแล้วก็คือเกือบสองโลนะคะ ก็คือถ้าเป็นหนึ่งโลที่เราซื้อมันจะเป็นแบบพรุนคัดคัดคัดมานะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแถมๆอะไรเงี้ยก็เป็นตัวเล็กๆอะไรเงี้ยแต่นั่นแขกก็ไม่ได้ถือนะเราขอบคุณพี่ดามากนะคะ ที่แบบส่งของอร่อยมาให้กินส่งของแซ่บมาให้กินแบบนี้นะ คันซัสเตอริมัส <laughs> รู้สึกรู้สึกขอบพระคุณนะคะเออรู้สึกขอบคุณมากที่แบบปลูกอะไรแบบนี้มาให้ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เขาก็ไม่รู้หรอกค่ะ หมายถึงคนญี่ปุ่นเองเขาไม่ได้กินของเปรี้ยวแบบนี้ อืม จะให้แบบเราไปกินแบบอุเมะที่มันยังดิบอยู่อ่ะมันก็มีแบบสารพิษนะคะ ที่ทำลายร่างกายอยู่ ถ้าเราไม่ได้ดองหรือว่าเราไม่ได้แบบผ่านกรรมวิธีแปรรูปอะไรบางอย่างกินสดๆแบบนั้นอ่ะ มันไม่ดีต่อสุขภาพ อืม ได้ยินคนญี่ปุ่นว่าว่านะคะ <laughs> ว่าว่ามันไม่ค่อยดีนะคะ อืม ใช่ ก็เลยเลิกกินนะคะ แรกๆก็กินอยู่นะคะ บวยบวยสดตรงนั้นนะคะ แต่เขาก็แบบบอกว่า อุ๊ย sorry sorry มองไม่เห็นนะคะ นี่นะคะ ถึงแม้ตักแบบนี้ก็ยังไม่เห็นอยู่ดี นี่แบบนี้นะคะ อืม พอเถอะค่ะ <laughs> พอเถอะค่ะสำหรับการรีวิวนะคะ อืม ชีวิตหลังจากนี้จะเป็นยังไงเนาะ เราก็มารอลุ้นกันต่อไปค่ะ อืม สำหรับคนที่แบบเพิ่งย้ายมาอยู่แบบแขกอะเนาะ แขกก็จะสู้ๆแล้วกันชีวิตหลังจากนี้เนาะ จากคลิปรีวิวกลายเป็นแม่บ้านปรับทุกข์นะคะ คลิปนี้ <laughs> ความทุกข์ของแม่บ้านยาจกนะคะ ยาจกจริงนะ ยาจกจริงแล้วค่ะ ณ วันนี้ จะเป็นแม่บ้านพยายาม จะว่าไปก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ มุมนี้เนาะดูเป็นแบบว่าคุณป้าขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกันกับสามปีที่แล้วที่ทำแบบ YouTube มา ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถึงแม้จะไม่มีสาระใดๆก็ตาม อยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณมากนะคะ ที่อดทน อยู่ด้วยกัน มาจนถึงตอนนี้ ขอบคุณค่ะ